สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักทุกหม่องทุกบ่อน พบกับเฮาอีกแล้วพี่น้องช่องสาวลาวสาวสะคึนใต้
หนึ่งสองสามหรอ
มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องลงมาใส่บาตรพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลย
นี่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันบรรยากาศภายในวัดพี่น้องเอ้ยนี่ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มีแต่ออกตนญาติโยมพี่น้องเอ้ยเต็มหอแจก ภายในบ้านของเฮานี่แหละพี่น้องบ้านสะคึนใต้เด้อ ทางในก็สิเป็นพระสงฆ์สามเณรนั่นแหละพี่น้องแล้วก็มีพระขาวพระน้ำของครูบาอาจารย์นั่นแหละ เห็นได้เต็มเลยทางในเฮาบ่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆเด้อพี่น้องเพราะว่า คนหลายพี่น้องเอ้ยเฮาบ่สามารถเข้าไปทางทางในได้ นี่ นี่พี่น้องทางหลุมก็สิมี ผู้คนหลากหลายพอสมควรเด้อพี่น้องเอ้ยนี่มีแต่ออกตนญาติโยมภายในบ้านนี่แหละ เพิ่นลงมาใส่บาตร มื้อนี้เป็นวันศีลเพ็งพี่น้องเดือนสิบเอ็ดเพ็งออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อเด้ เด้ นี่คือพิธีใส่บาตร ตอนเช้าของวัน ตอนเช้าของวันศุกร์พี่น้อง วันศีลเพ็ง เดือนสิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยออกพรรษาเด้อนี่เด้อ อันนี้ภายในวัดสะคึนใต้เด้อพี่น้อง เด้อพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศภายในวัดเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นวัดสะคึนใต้เด้อพี่น้องนี่ ออกต้นญาติโยมล้นหอแจกพี่น้องเด้เพิ่นก็ทยอยลงมานั่งอยู่ข้างลุ่มน้ำพี่น้องเอ้ยเด้ หลากหลายพอสมควรเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้อนี่เป็นบรรยากาศของตอนเช้าวันศุกร์พี่น้อง เดือนสิบเอ็ดเพ็งเด้อพี่น้องเด้อออกพรรษาเด้อมื้อนี้ พี่น้อง ตอนนี้กำลังกะกะเกียมพิธีอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ภาพก็สีสั่นๆต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้อง ในทางในก็สิเป็นพระสงฆ์สามเณรอะไรพี่น้องเอ้ยเด้
อ่าจะนำอันนั้นจังน้ำหลังเนาะ
เพิ่นกำลังกะเกียมพิธีอยู่พี่น้องเอ้ยเด้ นี่อันนี้ก็สิเป็นแม่ขาวจำศีลนั่นแหละพี่น้องนี่
และความสุข
กำลังเข้าสู่พิธีพี่น้อง
แก่ทานผู้มีคุณทั้งหลาย มีบิดาและมารดาเป็นต้นกับทั้งข้าทั้งหลายนี้ด้วยสิ้นกาลนานเทอญ อุกาสาวันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาเน สุปฏิทิตังสาลีลิกาสตุมหาโพธิงพุทธลุปังสกาลังสาทากายสะ วัตสามนัสสาเทววันทามิเตตถา
ตอนนี้พระเพิ่นกำลัง ไหว้พระรับศีลอยู่พี่น้อง
คเตไสยเนอาคเน ทาเนขมเนจาปีสัพพะทาอุกาสวันทามิพันเตสัพพัง อัปปลาทังธรรมทะเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังกตังปุญญังไมหังคาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิพันเต
นะโมแหละก็ใส่รถเพราะว่าอธิษฐานเลย
อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
คนเขาหลายอธิษฐานแต่ตอนนั้น มันก็จะใส่รถจากไปเขาแหละก็พอบ้าน
นี่ก็สิเป็น
แล้วก็พวกผู้ชายเป็นยังจะให้ผู้ชายใส่ก่อน
เครื่องที่ ข่อยสิเอาลงมาใส่บาตรนั่นแหละพี่น้อง
เพราะผู้ชายนั่นที่ได้ช่วยเบื้องบ้า เด้อ
นี่ก็เป็นขนม
ลงไปรถ กันวันศีลแปดแต่ยังจนจะพูดสูตรแล้วจึงไปใส่บาตรแล้วก็
นี่ก็สิเป็น เครื่องใส่
คนว่าคนกันมันก็มันจริงๆมันก็บ่มีหยังดอกมันก็จังใดก็อยู่ในจิตอธิษฐานเฮานะ
บาตรนั่นแหละพี่น้อง นี่ก็สิเป็นเงิน
เอ่อหลังจากอันนี้สิขออนุญาตบอกก่อนหลังจากใส่บาตรหยาดพกแล้ว
นี่ตอนนี้เพิ่นกะ นี่พี่น้อง แม่ออกแม่ต้นหลากหลายพี่น้องเอ้ยนี่ นะ ต่อแถวอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาก็ใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเด้ เหลือแต่แม่ออกแม่ต้นญาติโยม อืม เขาใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือแต่สิไปใส่ข้าวบูชาอะไรพี่น้องเอ้ยนี่ ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้อง บ๊ายบายสบายดี